ผมว่าอุบัติเหตุใกล้ตัวกว่าที่คิด
เด็กชายอายุราว10 ขวบยืนยิ้ม เขาโบกมือลาพ่อแม่ที่กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อออกไปข้างนอก ทั้งสองคนหันมายิ้มตอบ คนเป็นแม่กระชับตะกร้าผลไม้ที่อุ้มไว้ ต้น แม่ฝากดูแลบ้านด้วยนะลูก พ่อกับแม่เอาผลไม้ไปให้นะเพียรแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ
ครับแม่
เด็กชายยิ้มตอบให้กับทั้งสอง ระหว่างที่กำลังขับรถไปเรื่อยๆ ทั้งคู่ก็เริ่มคุยกันเกี่ยวกับวันเกิดของลูกชายที่กำลังจะมาถึง
พ่อว่าวันเกิดเจ้าต้นปีนี้ เราซื้อจักรยานให้ลูกดีไหม
ก็ดีนะพ่อ เจ้าต้นเองก็โตพอจะดูแลของเองได้แล้ว ไม่มีอะไรน่าห่วงหรอก จากสถิติเมื่อไม่นานมานี้ ไทยครองแชมป์เป็นประเทศที่มีอัตราการประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนจนเสียชีวิตสูงที่สุดในโลก คนจำนวน 26,000 คนต่อปีจะยังมีชีวิตอยู่ เพียงพวกเขาสวมหมวกกันน็อก เด็กน้อยนั่งเล่นตัวต่อรอพ่อแม่อยู่ที่บ้านอย่างไร้กังวล และยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็คือ รถจักรยานยนต์
ก็เห็นว่าลูกงอแงอยากได้มาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ว่าขับได้วันสองวันแล้วก็เบื่อนะ
พ่อแม่ของเด็กชายขับรถต่อไป ทั้งคู่พูดคุยกันจนเพลิน จนไม่ทันได้เห็นรถที่เบี่ยงเข้ามาเด็กน้อยยืนอยู่หน้ารูปพ่อกับแม่ในงานศพด้วยความหมองเศร้า เขาหลุดจากภวังค์เพราะมือข้างหนึ่งที่วางลงมาบนไหล่ เด็กน้อยหันไปมอง ที่ยืนอยู่คือคุณลุงของเขานั่นเอง เขายิ้มให้เด็กชายก่อนจะพูดออกมา
ไปอยู่กับลุงนะลูก ต่อไปลุงจะดูแลหนูแทนพ่อแม่เอง
เด็กชายมองหน้าคุณลุงครู่หนึ่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม ก่อนจะโผล่เข้ากอดคุณลุง อีกฝ่ายกอดปลอบ พยายามแบ่งปันความเศร้าที่มีอยู่เต็มอกของเด็กชายมาไว้กับตัว เด็กน้อยคนนั้นย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านใหม่ในเมืองกับคุณลุงที่ยังไม่ได้แต่งงาน เขาเป็นครูประจำโรงเรียนย่านชานเมืองแห่งหนึ่งไม่ไกลจากตัวบ้านมากนัก ชีวิตแต่ละวันของทั้งคู่เป็นไปอย่างเรียบง่าย ทั้งสองทานข้าวด้วยกัน บางวันคุณลุงก็สอนการบ้านให้เด็กชาย พอถึงวันอาทิตย์ ซึ่งทั้งคู่รับรู้ร่วมกันว่าเป็นวันครอบครัว ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครพูดออกมา คุณลุงมักจะขี่มอเตอร์ไซค์พาหลานชายไปเที่ยวในที่ต่างๆเสมอบัดนี้ต้นไม่ใช่เด็กชายอีกต่อไปแล้ว เขากลายเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำอย่างเต็มตัว
ผมไปก่อนนะครับลุง สายแล้ว
ต้นพูดเร็วๆก่อนจะรีบวิ่งออกจากบ้าน คุณลุงของเขาตะโกนเรียกแต่ไม่ทัน ชายหนุ่มไปเสียแล้ว คุณลุงเลยทำได้แค่บ่นออกมาเบาๆ
เจ้าต้นนี่จะต้องทำงานอะไรขนาดนั้นนะ ภาระก็ไม่ได้มีสักหน่อย
หลังจากที่หลานชายออกจากบ้าน ชายสูงอายุเดินหาหมวกกันน็อกเก็บรวบรวมของทุกอย่างใส่กระเป๋าเพื่อไปสอนหนังสือ เขาเดินไปเพื่อหยิบกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ตรงจุดที่วางไว้ประจำ ฉับพลันก็เหลือบเห็นซองจดหมายสีขาวที่วางอยู่ข้างๆ บนหน้าซองมีข้อความเขียนเอาไว้
แต่พ่อคนที่สองของผม ถ้าผมบอกแต่แรก ลุงคงไม่ยอมให้ผมซื้อแน่ ถือว่าเป็นของขวัญตอบแทนจากต้นนะครับ
ชายสูงอายุเปิดซองดู ด้านในเป็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์สภาพใหม่เอี่ยม เขาทำหน้าประหลาดใจก่อนจะเดินออกไปดูหน้าบ้าน ตรงจุดหนึ่งใกล้กับม้านั่งและมอเตอร์ไซค์คันเก่า มีรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่จอดอยู่ มีโบสีแดงผูกหลวมๆอยู่ที่แฮนด์รถ เขายิ้ม ยกมือปาดน้ำตาที่เอ่อขึ้นมาด้วยความตื้นตันใจ คุณลุงก้มหยิบมือถือในกระเป๋าขึ้นมาเพื่อส่งข้อความ ต้นยืนอยู่บนรถไฟฟ้า BTS กำลังเลื่อนหน้าจอ Facebook เพื่ออ่านข่าวตอนเช้า เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นเมื่อมีข้อความเข้า คุณลุงส่งข้อความสั้นๆมาให้เขา คำสั้นๆ ที่ทำให้เขายิ้มไม่หุบไปตลอดทั้งวัน เขากำลังมีความสุข โดยไม่รู้ตัวเลยว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น วันนี้ต้นมานั่งทำงานเป็นปกติเหมือนทุกวัน โชคดีที่วันนี้ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ ขณะที่กำลังวางใจ ฉับพลันโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เขารับสายทันที จากโรงพยาบาลนะคะ ไม่ทราบว่าใช่ญาติของ เขารีบลุกขึ้น ขออนุญาตหัวหน้าลางานอย่างรวดเร็ว สองเท้าวิ่งทันทีที่ออกจากบริษัท ต้นในสมัยที่เป็นเด็กชาย ยื่นโบกมือให้พ่อกับแม่ รอยยิ้มของทั้งคู่ยังคงติดตา นั่นคือภาพสุดท้ายของทั้งสองที่เขาได้เห็น ก่อนที่ทั้งคู่จะจากเขาไปตลอดกาล ตอนนี้เขากลัวเหลือเกิน กลัวว่าจะต้องเจอฝันร้ายที่เคยเกิดขึ้นอีกครั้ง ต้นกระหืดกระหอบเดินทางมาจนถึงโรงพยาบาล เขาพุ่งตรงไปยังเคาน์เตอร์พยาบาล ก่อนจะถามเบอร์ห้องและชั้นที่ลุงของเขาอยู่ ชายหนุ่มรีบก้าวไปอย่างรวดเร็ว คุณลุงของเขาอยู่ในสภาพที่ถูกดามเฝือกไว้บริเวณที่แขนและที่ขาด้านละข้าง มีผ้าพันแผลพันอยู่รอบศีรษะ
อ้าว ต้น
ลุงเป็นยังไงบ้างครับ เจ็บมากไหม เกิดอะไรขึ้น
ลุงขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ระวังเอง เลยไม่ได้ดูทางซ้ายให้ดี มีรถเลี้ยวออกมา ลุงก็เลยหักหลบไม่ทัน วุ่นวายกันไปหมดเลยทีนี้
คุณลุงพยายามพูดติดตลก ยิ้มกลบเกลื่อนเหมือนกับต้องการจะบอกว่าตัวเองนั้นไม่เป็นอะไร ระหว่างนั้นคุณพยาบาลเดินออกจากห้องไป ทิ้งให้พวกเขาทั้งสองคนอยู่กันตามลำพัง ชายสูงอายุทำหน้าลำบากใจ เขาค่อยๆพูดออกมา
ลุงพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง เรื่องค่ารักษา ค่าซ่อมรถ ต้นไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่เป็นไรครับ
ชายหนุ่มในสภาพเหงื่อโทรมกายพูดแทรก เขาวางมือลงบนไหล่ของลุงซึ่งเป็นที่รัก คนที่โอบกอดเอาความเศร้าที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบจะทำลายตัวตนของเขา
มีคนดูแลเรื่องนั้นให้เราแล้ว
โชคดีที่ต้นได้ซื้อประกันภัยรถมอเตอร์ไซค์จาก Rabbit Finance ให้ลุงไว้แล้ว ต้นยิ้มให้กับคุณลุง
ไว้พอรถซ่อมเสร็จให้ต้นเป็นคนขับพาไปเที่ยวบ้างนะครับ
Rabbit Finance คลิกปุ๊บ เทียบปั๊บ ประหยัดเลย